มาดูกันเนาะ มันก็มีสองตอนเนาะตอนที่หนึ่ง น่าจะไม่ยากดูแล้วแล้วก็ตอนที่สองซึ่งอาจจะต้องเขียนเยอะหน่อยใช่ไหม ไอตอนที่สองเนี่ยถ้าถ้าเจอข้อยากก็คิดว่าจะต้องต้องเขียนเยอะ อ่ามันก็คือเรื่องครั้งที่แล้วที่เราเรียนเป๊ะเลยใช่ป่ะ แล้วแล้วน้องต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษไอ้พวกนั้นไหมไอ้กฎนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ไม่ต้องเขียน
อ๋อไม่ต้องเขียนเหรอ คือเขียนแค่ว่าไอ้นี่เป็นไอ้นั่นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่อะไรเงี้ยเหรอโดยที่ไม่ต้องให้เหตุผลเหรอ
ก็คือเขียนไปเลย
เขียนไปเลยนะอ่า
เขียนเป็นเลขล้วนเลยเออ เขียนเป็นแบบว่าเป็นโจทย์ล้วนเลยเป็นภาษา
สัญลักษณ์ อ่า อ่าอ่าลองดูมา ขยายนิดนึง อ่าเราก็เริ่มถามแต่ตอนที่หนึ่งเลยนะฮะ เอ่อกำหนดให้ P Q R M N เป็นประพจน์อืมถึงจุดจุดนี้เราต้องรู้แล้วว่าคำว่าประพจน์คือประโยคที่มีค่าความจริงนะก็มีสองอย่างคือไม่จริงก็เท็จนะฮะไม่จริงก็เท็จ โดยที่ P แล้ว not Q แล้ว not Q หรือ not R มีวงเล็บด้วยแล้วก็มีวงเล็บ หรือแล้วก็ not P หรือ M แล้วก็ หรือ แล้วก็วงเล็บแล้วก็ not N แล้วก็และ M O วุ่นวายอ่ะถามว่าอะไรมีค่าความจริงเป็นเท็จแล้วจงหาค่าความจริงของประพจน์พวกนี้ ตอบ อะไรเนี่ยตอบถูกต้องทุกประพจน์จึงจะได้คะแนนโอเค โจทย์ประเภทนี้ยังไม่เคยทำกันจริงจังสักทีใช่ปะ แต่คิดว่าความรู้ที่น้องมีก็คงจะทำได้แหละใช่ไหม <coughs> เราต้องดูวงใหญ่ที่สุดครับ วงใหญ่ที่สุดก็คือตัวหรือใช่ไหมเดี๋ยวพี่เอากระดาษเปล่า ขึ้นมาให้ โอเคเห็นหรือไหม หรือละสองก้อนใช่ปะ นะวงใหญ่ที่สุดอะ หรือละสองก้อนนะครับ ถ้าเขาบอกว่าค่าความจริงเป็นเท็จอ่ะตรงนี้เป็นเท็จแปลว่าก้อนหน้าเป็นอะไรฮะ
เอ่อ ก้อนหน้า ต้องเป็น เท็จ
เป็นเท็จแล้วก้อนหลังเป็นอะไรครับ
เท็จครับ
เก่งมากโอเคไหมอันนี้คือสิ่งที่เราเรียนกันไปแล้วเนาะทีนี้เราก็พิจารณาทีละก้อนเนาะ ดูแค่ก้อนหน้าก่อนละกัน ก้อนหน้าไส้ในมันมีอะไรบ้างเนี่ย P แล้ว not Q อันนี้เป็นก้อนหนึ่ง เครื่องหมายแล้ว not Q หรือ not R นะครับ เอาล่ะ ประโยคนี้มันจะเป็นเท็จได้เมื่อไหร่ครับ
เอ่อ ก็ต่อเมื่อวงเล็บแรกไม่วงเล็บหน้าเป็น true วงเล็บหลัง false
ถูกเก่งมาก อันนี้ก็คือเป็นจริง อันนี้ก็คือเป็นเท็จนะครับ อ้าวล่ะ ทีเนี้ยในวงเล็บหน้าเนี่ย การที่เอ่อ P แล้ว not Q เป็นจริงอ่ะ มันยังสรุปไม่ได้นะตอนนี้ แต่ว่าวงเล็บหลังเราสรุปได้แล้วฮะ วงเล็บหลังถ้าจะให้มันเป็นเท็จด้วยเครื่องหมายหรือเนี่ย แปลว่า not Q กับ not R ต้องเป็นอะไรครับ
False.
ใช่แล้วครับ เก่งมากฮะ ต้องเป็น false ต้องเป็น false งั้นเราสรุปได้เลยว่า Q เป็น
Q Q เป็น true
true แล้วก็ในขณะที่ R ก็เป็น true โอเคไหม
ครับ
คิดอย่างนี้เนาะ เหมือนกันปะ
ครับ
เหมือนนะ อ่ะ พอพี่สรุปข้างหลังได้ พี่จะไปสรุปข้างหน้าได้ฮะ เอ่อ ถ้าเกิดว่า Q เป็น true Q เป็นจริง not Q ก็จะต้องเป็นเท็จ กรณีเดียวเลยครับที่ P แล้วข้างหลังเท็จเนี่ย ก็ต่อเมื่อเท็จเนี่ย ข้างหน้าต้องห้ามเป็นอะไรครับ
เอ่อข้างหน้าต้องห้ามเป็น true
ใช่ ถูกไหม เพราะนั้น P เป็นได้กรณีเดียวเลย คือ P เป็น
false
false นี่คิดอย่างนี้เนาะ อืม ทีนี้เราไปดูวงหลังบ้างฮะ วงหลัง วงหลังมีใครบ้างเอ่ย มีเครื่องหมายหรือนะ มี not ก่อนมา แล้วก็ P หรือ M แล้วก็หรือ แล้วก็วงเล็บ แล้วก็ not N และ M นะครับ ไอการที่มันเป็นเท็จแล้วมีเครื่องหมายหรือแปลว่าข้างหน้ากับข้างหลังก็ต้องเป็นอะไรด้วย
False.
false ทั้งคู่ถูกป่ะ เป็นเท็จทั้งคู่เนาะ แต่เท็จแล้วไปเจอเครื่องหมาย not แปลว่า P หรือ M ต้องเป็นจริง ถูกป่ะ P หรือ M ต้องเป็นจริง เพราะนั้นจริงๆแล้วพี่ควรเขียนเครื่องหมายเท็จไว้ที่ตรง not ดีกว่าเนาะ อย่างนี้ดีกว่าไหม ชัดไหม
ครับ
นะ P หรือ M ต้องเป็นจริงนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เรารู้แล้วว่า P เป็นเท็จเนาะ เพราะนั้นตอบได้เลยว่า M เป็นอะไรครับ
เอ่อเอ่อต้องเป็น
P เนี่ยมันเป็นเท็จ เรารู้จักข้างหน้า
ฮะ
อ่า ตอบได้เลยว่า M เป็น
เท็จ
เฮ้ย เท็จไม่ได้ มันต้องรวมกันแล้วเป็นค่าความจริงเป็นจริง
อ๋อจริง
M เป็นจริง ถูกไหม คิดอย่างเงี้ยเปล่า อืม นะฮะ ทีนี้มาดูฝั่งขวาบ้าง ฝั่งขวา เออเป็นเท็จใช่ไหม เป็นเท็จ M กับ N เหรอ เพราะนั้นเราต้องใช้ M เมื่อกี้แหละ M เมื่อกี้มันเป็นจริงใช่ป่ะ อ่ะ พี่ใส่มาก่อนนะ M เป็นจริงนะครับ ซึ่งการที่ การที่จะให้มันเป็นเท็จได้อะ not n ต้องเป็นอะไรครับ
ต้อง not not n ต้องเป็นเท็จ
เก่งมาก not n ต้องเป็นเท็จงั้นตอบพี่ได้เลยว่า n เป็น
จริง
จริง จบแล้วใช่ไหมครบทุกตัวยัง
ครบ
อืม
ครับ
ตอบตามนี้ป่ะ
ตัก
ถูกต้อง
เอ๊ะ สิ
อ่ะเช็คสิเช็คสิ ข้อที่หนึ่ง